วันนี้ผมมานำเสนอการรื้อถอนสะพานบนถนนพระราม2นะครับปลอดภัยและรวดเร็วเป็นอย่างไร พนักงานของเราจะต้องใส่ชุดฟอร์มอย่างมีมาตรฐาน มีหมวก safety มีรองเท้า safety เสื้อสะท้อนแสง ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานปกติที่บริษัทปิยมิตรกรุ๊ปใช้ทุกไซต์งาน ทางบริษัทเราได้ทำการ protection สะพานเป็น HDPE ซึ่งเหนียวแล้วก็กันเศษวัสดุร่วงหล่นออกไป แล้วก็มีรถน้ำมาประจำการตลอดเวลาการทำงาน เพื่อฉีดน้ำป้องกันฝุ่น และที่สำคัญเรามีรถแบ็คโฮขนาด PC 500 ใช้หัวหนีบในการหนีบโครงสร้างสะพาน เพื่อไม่ให้เกิดเสียงดังและรบกวนชาวบ้านข้างเคียงในบริเวณนี้ และสะดวกรวดเร็วในการทำงานด้วย ซึ่งโครงการนี้มีระยะเวลาในการดำเนินการทั้งหมดประมาณ 30 วัน คาดว่าจะแล้วเสร็จก่อนระยะเวลาที่กำหนดไว้ความรักอาจทำท่านเสียใจ แต่ถ้ารื้อถอนอย่างปลอดภัยต้องปิยมิตรเท่านั้นครับ